ายค่ะ ลูกชายมาแล้วครับ สวัสดีครับ แม่แม่ภาคเหนือเขาเอาของมารับ
เอ้าโบ
แม่แม่เขาต้อนรับอะค่ะ แม่เขาต้อนรับอะค่ะ
แม่คนนู้นนะข้างล่าง
เนี่ยแม่แม่แม่เอื้องเหนือเอาเอาช่อดอกไม้มาให้ค่ะ อ่า
ป้อมเอาถ่ายให้หน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ครูกันเขามอบช่อดอกไม้ให้น้องด้วย
นานาให้ทีมเชียงใหม่
อ่าให้ทีมเชียงใหม่เขาก่อน
ได้ได้ได้
เอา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 แม่เอื้องเหนือเชิญเลยค่ะ
เชียงใหม่เชียงใหม่
นี่แม่เอื้องเหนือ อ่า
แม่ทำนะเขาไม่ใส่สารเคมีไม่ใส่สารกันเสียนะ ใส่ตู้เย็นไว้นะแล้วก็แม่เอา
ให้น้องให้น้องถือป่ะ
ให้น้องถือมอบมอบให้น้องเลย โอเค อะไร
เดี๋ยวแม่มีอะไรด้วยนะ
อ่าอ่ามองแม่มองค่ะ แม่เร็วนิดนึงโบรถตู้จะมา
อ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวถ่ายรวมกันเจอ เอฟ ซี ค่ะถ่ายภาพ
ต้องไปแล้วนะต้องไปแล้วนะคะต้องไปแล้วนะ
ไป ไปไปรถตู้มาแล้วค่ะ
เดี๋ยวขอขออีกรูปหนึ่งขออีกรูปหนึ่ง ขอขออีกรูปหนึ่งขออีกรูปหนึ่ง
เอาขอให้นะขอให้
ปาก
ภูเก็ตภูเก็ต
อ่าค่ะ
ภูเก็ตบอกเดี๋ยวจะส่งให้
เดี๋ยวเดี๋ยวเกดส่งให้ค่ะ
แต่ถ่ายเดียวเออเดี๋ยวภูเก็ตส่งให้
ลูกชายมาถึงสนามบินแล้วค่ะ มาในชุดขาวค่ะ
ค่ะ
จับมือพวกแม่ แตะแตะน้อย แตะน้อย
เขาไม่ทันแล้วเขาไม่ทันแล้วลูก ไปไปไป รถตู้มาแล้วรถตู้มาแล้วไป เดี๋ยวเราไปเจอที่งาน เดี๋ยวเราไปเจอที่งาน ไปไปเจอที่งานเลยค่ะ
บ๊ายบายเลยลูกไปไปไป
ไปไปไป
ขอบคุณนะคะ
ครับเดินทางปลอดภัยครับ
จะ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 
ครับ
ไม่ได้ถ่ายนะ
ไม่ได้ถ่ายเหมือนกันถ่ายหมู่อย่างเดียว เพราะว่า ไปแล้วครับขึ้นรถแล้วครับ รถตู้ก็คอยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็ไปเหมือนกัน
ราคาว่า
เจอกันหางดง บ๊ายบายครับ ชายค่ะลูกชายมาแล้วครับ สวัสดีครับ แม่แม่เพื่อนเหนือเขาเอาของมารับ
เอ้าโบ
แม่แม่เขาต้อนรับแล้วค่ะ แม่ก็ต้อนรับแล้วค่ะ
แม่คนนู้น
แม่แม่แม่เอื้องเหนือเอาเอาช่อดอกไม้มาให้ค่ะ อ่ะ
ป้อมเอาถ่ายให้หน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ครูกันเขามอบช่อดอกไม้ให้น้องด้วย
นะนะให้ทีมเชียงใหม่
ให้ทีมเชียงใหม่เขาก่อน
ได้ได้ นี่นี่เดี๋ยวประกบด้วยกันได้ไหม
เอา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 แม่เอื้องเหนือเชิญเลยค่ะ
เชียงใหม่เชียงใหม่
นี่แม่เอื้องเหนืออ่า
แม่ทำนะเขาไม่ใส่สารเคมีไม่ใส่สารกันเสีย แม่ใส่ตู้เย็นไว้นะแล้วก็แม่เอา
ให้น้องให้น้องถือป่ะ
ให้น้องถือมอบมอบให้น้องเลย
เดี๋ยวแม่มีอะไรด้วยนะ
อ่าอ่ามองแม่มองค่ะ
แม่เร็วนิดนึงโบรถตู้จะมา
เดี๋ยวถ่ายรวมกันเจอ เอฟ ซี ค่ะ
ต้องไปแล้วนะต้องไปแล้วนะไปแล้วนะ
ไปไปรถตู้มา
เดี๋ยวขอขออีกรูปหนึ่งขออีกรูปหนึ่ง ขอขออีกรูปหนึ่งขออีกรูปหนึ่ง
ลูกเกดลูกเกดลูกเกดเดี๋ยวส่งให้
เดี๋ยวเกดส่งให้ค่ะ
เดี๋ยวเกดส่งให้
ลูกชายมาถึงสนามบินแล้วค่ะ มาในชุดขาวค่ะ
ค่ะ
จับมือพวกแม่ แตะแตะน้อยแตะน้อย
เขาไม่ทันแล้วเขาไม่ทันแล้ว ไปไปไป รถตู้มาแล้วรถตู้มาแล้วไปเดี๋ยวเราไปเจอที่งานเดี๋ยวเราไปเจอที่งาน ไปไปเจอที่งานเลยค่ะ
บ๊ายบายเลยลูกไปไปไป
ไปไปไป ขอบคุณนะคะ เดินทางปลอดภัย
เจอกันครับแม่เจอกันครับเจอกันที่งานครับ
ไม่ได้ถ่ายไม่ได้ถ่ายเหมือนกันถ่ายหมู่อย่างเดียว เพราะว่า ไปแล้วครับขึ้นรถแล้วครับ รถตู้ก็คอยแล้วค่ะเดี๋ยวเราก็ไปเหมือนกัน เจอกันหางดง บ๊ายบายครับ